ก็วันนี้ผมก็จะพามาดูบ้านที่ผมได้สร้างไว้นะครับผม นี่ และอันนี้ก็คือภายในนอกบ้านนะครับผม นอกบ้านแล้วก็จะประมาณนี้เลย นี่ให้ดูก่อนแล้วผม ไปดูด้านในบ้านกันนะ ว่าด้านในบ้านจะเป็นยังไง ไปดูกันนะนี่ก็คือนั่งเก้าอี้นะเก้าอี้ไว้นั่งเล่น เปิดประตูเข้าบ้านก็มีหมวกอะไรไม่รู้แล้วผมเป็นหมวกที่ไว้ใส่ ได้อันนี้ก็คือ ห้องนอนนะผมนี่ห้องนอน ห้องนอนจะประมาณนี้อันนี้ก็คือห้องประชุมนะครับผมนี่ห้องประชุม ตอนเช้า อาจจะสว่างหน่อยนี่ นี่เดี๋ยวประมาณนี้นะผม ไปห้องต่อไป ห้องต่อไปนี้ก็คือห้องห้องเรียนหรือไม่ก็เป็นโต๊ะกินข้าวได้นะผม ต่อไปเป็นห้องน้ำนะครับผมห้องน้ำ นี่คืออ่างล้างมือ แล้วก็อ่างอาบน้ำอยู่ใกล้ๆกันเลย นี่อาบเสร็จแล้วก็ ไปห้องห้องนอนแล้วห้องนอนมีอยู่สองห้องนอนด้วยกัน นี่ และนี่ก็คือมีโค้กับโต๊ะทำงานนะผม โต๊ะทำงานด้วย แล้วก็จะมีเตียงนอนชุดเกราะด้วยนะผม นี่ แล้วเราก็จะพาให้ดูภายหลังบ้านให้ดูภายหลังบ้านกัน ภายหลังบ้านก็จะประมาณนี้เลยนะผม นี่ ตอนเช้าอาจจะสว่าง นี่ก็คือจุดชมวิวนะผมจุดชมวิวที่อยู่ข้าง สระน้ำนั่นเอง นี่ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับผม จุดชมวิว แล้วก็ไปดูหน้าบ้านกันเลย ไปดูหน้าบ้านกันนะผม นี่หน้าบ้านก็จะประมาณนี้ นี่ หน้าบ้านก็มีโต๊ะด้วย นี่ ทีนี้ก็ พอดู ปีแล้วตอนนี้นี่คือภาพตอนวิน และนี่ก็คือตอนกลางคืนนะผม ตอนกลางคืนก็จะสวย ตอนกลางคืนก็จะสวยกว่านิดหนึ่ง โอ้ เก้าอี้นี่มีเก้าอี้ด้วยนะ นี่ ป เหมือนเดิมเลย อันนี้ก็คือหมวกนะผมเหมือนเดิมนะผม เหมือนเดิมเลย นี่คือห้องนอนนะผม นี่ห้องนอน แล้วก็กดดับไปเล่นๆ กดดับไปเล่นๆแล้วก็ไปห้องต่อไป ห้องนี้คือห้องเรียนนะผม เพื่อจะไม่ละลืมค่ะ เดี๋ยวบางคนจะมีคนลืมแล้วผม นี่นี่ก็คือห้องประชุมนะครับ ห้องประชุมก็จะมืดหน่อย เสียงมีดวงเดียว ไปดูชั้นสองกันเลยนะผมชั้นสอง ชั้นสองก็จะพาไปดูห้องน้ำเหมือนเดิมเลยดีค่ะ ห้องน้ำผม สามารถกดได้หรือกดด้วยอาบน้ำก็ได้ นี่ครับ ไปห้องนอนต่อ นี่คือภายในห้องนอนนะผม นี่คือมีโคโลนี่ ชิ้นนี้คือโต๊ะทำงานของโต๊ะทำงาน นี่คือเตียงนอน อันนี้คือชุดก่อนของชุดก่อน เราไปดู หลังบ้านกัน หลังบ้านจะมืดๆหน่อย เพราะไม่เพราะไม่มีไฟนั่นนี่ นี่เลย นี่แล้วก็คือไฟหลังบ้านก็จะมืดหน่อยไม่มีเสียง นี่คือจุดชมวิวเหมือนเดิมเลย นี่อยู่ข้างสระน้ำซะด้วย ไปดูหน้าบ้านกันต่อนะผม หน้าบ้านก็ จะเป็นประมาณนี้ คือเก้าอี้ไว้นะผม มีโต๊ะกินข้าว มีอะไรมากมายเลย นี่คือภายนอกนะผมนี่หัวบินแล้วจะ ดูสวยนะผม พาดูรอบๆบ้านกันนะนี่รอบบ้าน นี่รอบบ้านก็จะประมาณนี้เลย นี่ มีสระน้ำด้วยเหรอลงเล่นได้เลยนะผมนะ นี่ลงเล่นได้ ลงเล่นไปเลย แล้วก็ สระน้ำอยู่ข้างติดกับบ้านเลยนะผมนี่ นี่ไปดูรอบๆบ้านใหม่นะผม ก็คลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะผม